ผมอยากได้เครื่อง K ไปวางใน 3 ประตู โจทย์ของผมคือวางใน 3 ประตูแล้วก็จะเซ็ตเทอร์โบป๊อปจะซื้อเครื่องตัวนี้ต้องดูที่อะไรบ้างครับ แท่นอันนี้ต้องไปแปลงอะไรเยอะไหม แล้วต้องทำไงครับ
ขันน็อตเข้าไปในรถอย่างเดียวครับ
สวัสดีครับ ก็ปั๊บเช่นเคยครับกับ SQUADChannel นะฮะวันนี้มาหาของเล่นแล้วก็ของเสพเช่นเคยนะ วันนี้ก็มากับพี่คิมด้วยนี่ ขับรถตู้กันมา ตอนนี้กำลังมาที่เซียงกงนะฮะเซียงกงบางนา ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับกันไปบ้าง ของที่หายากแล้วก็ของที่ บางทีบางอย่างแล้วพวกอะไหล่มือสองส่วนใหญ่จะต้องมาที่นี่เลยนะครับ นี่คือแหล่งต้องบอกงี้ดีกว่า นี่คือแหล่ง อะไหล่รถมือสองเนี่ยมองรอบๆข้างเอาแล้วกัน หลายคนก็ รู้จักอยู่แล้วนะ ใครจะมาหาของซิ่งในยุค 90 สมัยก่อนนู้นนะ ก่อนที่จะมีพวกอินเทอร์เน็ตนะ ต้องมาที่นี่เลยโอ้โหเดินเบียดเสียดกันชิบหายวายป่วงเลยอะแต่พอมาในยุคสมัยนี้ก็ ค้าขายมันก็ง่ายขึ้น แล้วก็ ขายกันในอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้าง เซียงกงก็เลยอาจจะมี ซบเซาไปบ้างนะครับ แต่ก็ ดูดิ ก็ยังต้องซื้อด้วยบอกเลย ดูดิวางเครื่องกันเกลื่อนกลาดเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะได้อะไรบ้างนี่พี่ธรฟูออปชั่น คิดถึงไหม พี่คิมเคยอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่เซียงกงมาก่อนใช่ไหม สมัยก่อนเนี่ย คนส่วนใหญ่มาหาของเนี่ยมาหาอะไรกันพี่คิม
มาหา เครื่อง
เครื่องใช่ไหม
แล้วก็ ใช่
แล้วก็พวกอุปกรณ์เครื่อง
ใช่ครับ
ของแต่งเยอะไหมสมัยก่อนเนี่ยพี่
เยอะมากครับ
เดี๋ยวนี้มีไหม
ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้น้อยใช่ไหม
ครับ
แต่ก่อนนี่แม่งโหหากันเจ้าละวันเลย
ใช่
เปิดตู้ทีนี่ต้องรีบมาจับมาจองกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่ก็พี่คิมสมัยก่อนอยู่ ที่เซียงกงเลยครับ กินนอนอยู่ที่นี่เลยถึงประสบการณ์เลยนะ ถึงนี่ละ เดี๋ยวเราจะไป ซอยไหนกัน ก็อาจจะดูว่าเป็นขยะของญี่ปุ่นนะ
เอา ครับหาพี่ยง ว่าไงข่าว53
กำลังจะเลี้ยวเข้าไปซอย 4 นะฮะวันนี้เขามีเปิดตู้อะไรกันนะพี่คิม
มีเปิดตู้ของจากญี่ปุ่น
อ๋อคือเขาจะเปิดทุกวันนี้เลยป่ะครับวันนี้วัน
ไม่
อะไรวันนี้วันจันทร์ต้องแล้วแต่จังหวะเหรอฮะ
ใช่ใช่
อ๋อ
แล้วแต่จังหวะเขาจะมาถูกวัน
อืมแล้วงี้ถ้าเกิดเวลาเปิดตู้นี่เราไปรอจองของได้ไหมเหมือนสมัยก่อนไหมหรือว่าต้องสมัยนี้มันออเดอร์
ใช่จองไม่ได้แล้ว
ไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะ
ใช่
เออ
มีแต่เจ้าของ
เออสมัยก่อนนี่ตู้เปิดทีต้องมายืนรอต่อคิวกัน สมัยนี้ไม่มีละ
ไม่มีแล้ว
สมัยนี้ก็จะต้องเป็นแบบโทรสั่ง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 โอนตังมัดจำไว้อะไรเงี้ยเนาะพี่คิมเนาะ
ใช่ใช่
เออหรือไม่ก็ใครดู Yahoo Auction อะไรเงี้ย
ครับ
ก็ให้ทางร้านหรือเจ้าของตู้เป็นคน bid ให้ใช่ไหม
ใช่
เออจะเป็นอย่างนี้มันจะ ผิดกับสมัยก่อนสมัยก่อนจะ อันนี้ได้เลย สมัยก่อนจะต้องมาแบบรอต่อคิวมีของอะไรแบบเด็ดๆออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ ซื้อกันตรงนั้นเลยหน้างานเหมือนเปิดตลาดสดอะ ตอนนี้ผมก็ถึงที่หมายปลายทางของผมแล้วนะ วันนี้ผมแวะมาหา พี่ยง นะฮะที่นี่ก็จะมี ของที่ เกี่ยวกับ Honda ล้วนๆเลยส่วนใหญ่นะนี่ เลย พี่ยงเรซซิ่งอยู่ซอย 4นะครับ เครื่อง K เพียบเลย มาดูดิวันนี้ผมจะซื้ออะไรดี นี่ K เพียบเลย
เดี๋ยวช้อปปิ้งเลยดีครับวันนี้
นี่ <laughs> สวัสดีครับพี่ยง
ครับ
วันนี้จะมาดูเครื่อง K24
เลือกเลยครับ
เรื่องอะไรใช่ไหม
ชอบตัวไหนก็เลือกเลยครับ
มีแนะนำบ้างไหมพี่ว่าจะต้องดูยังไงเครื่อง24มีตัวไหนบ้าง
เอาแบบดูไม่เป็นเลยนะ
เอาแบบดูไม่เป็นดีกว่าพี่
ดูไม่เป็นเลยมันจะมี2รุ่นครับ Accord กับ Odyssey ที่เป็น 24 Odyssey จะมีปั๊ม
ครับ
power ถ้ามาจากญี่ปุ่นมีปั๊ม power
ครับ ครับ
Accord ไม่มีปั๊ม power นี่ Accord ดูง่ายๆตัวนี้คือ Accord
ปั๊ม power
จะไม่มีปั๊ม power
ฝั่งนี้
มันเป็นลูกรอก
ครับผม
อันนี้ดูง่ายๆก่อนละ
อือหือ
เดี๋ยวค่อยแบ่งอีกว่ามาจากประเทศอื่นๆ
อ่า
ก็จะมีอีกหลายเวอร์ชัน
อ๋อ
เราหลักๆก่อนที่มาจากญี่ปุ่น
ครับ โอเค แล้วหลักๆเวลาดูเครื่องเนี่ยสมมุติว่าจะซื้อเครื่องตัวหนึ่งอย่างเงี้ยแล้ว
เอา
จะต้อง
เราไม่ต้องคุยเยอะเราดูว่า
อ่ะ
วัยรุ่น
ครับ
อยากได้เครื่อง200ม้า
อ่าฮะ
ดูยังไง
อ่าเอออ่ะ
เดินมาแค่นี้เลยครับ มีรหัสอยู่ตรงนี้ครับหน่อยๆเนี้ย RBB 3
RBB 3ครับ
ใช้ได้ตั้งแต่1 2 3 4
ครับ อือหือ
แต่4หายาก
สีนี้คืออะไร
ปีสุดท้าย
อ๋อ
ที่มันจะทำผลิตตัวนี้
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่จะเจอหลังๆก็คือ3อย่างตัวนี้ 3
1 2 3 1 2 3หมายถึง A1 A2 A3 เหรอครับ
ไม่ครับ A1 A2 A3 มันแบ่ง
อ่า
จากโซนมากกว่า
อือหือ
ออสเตรเลียอาจจะเป็น2 3 1 อาจจะมีหมด
อือหือ ครับ อือหือ
ถ้าเป็นตัวเลขแท้ๆของ K24 ที่เราเรียก A2
ครับ
A3
ครับ
ดูยังไงดูแค่นี้ครับ
ครับ
มันจะมีตัวเลขตามหลังตรงนี้
อยู่ที่ตัวเลขเลขเครื่อง
อันนี้แบบญี่ปุ่น K24A
อ่า ครับ
ของญี่ปุ่นเนี่ยถือว่านับเป็นหนึ่ง
ครับ อือหือ
เพราะว่าไม่มีตัวเลข
อ๋อ
อย่างตัวเนี้ยจะเป็น A3
อ่าครับผม
1 K24A แล้วมี3ตามหลัง
อ่าฮะ
อันเนี้ยมาจากออสเตรเลีย
อ๋อก็เอาเป็นว่าถ้าเครื่องญี่ปุ่นจะไม่มีตัวเลขข้างหลังแต่ถ้าเป็นเครื่องออสเตรเลียหรือยุฝั่งยุโรปเนี่ยจะมีเลขข้างหลัง
ใช่ จะมีเลขตามหลัง
อ๋อ แรงม้าเท่ากันไหมครับ
แรงม้าเท่ากันครับ
อืม
แล้วแต่หน่วยวัด
อืม
197 200 ญี่ปุ่นจะวัดเป็น
ครับ
PS อาจจะเป็น200 หรือ HP อะไรอย่างเงี้ย บางคนวัดเป็นกิโลวัตต์
ครับ
ก็ต้องดูว่าแล้วแต่ประเทศ แต่ว่าในข้างในไส้ในเหมือนกัน
ครับ อ๋อไส้ในเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเค แล้วอย่างนี้เวลาซื้อเครื่องทีหนึ่งนี้จะมีอะไรให้บ้างอะครับ
เรามี2แบบ
ครับ
หลักๆ
ครับ
ถ้าลูกค้ามี ข้อมูลมาให้อยากได้ตามที่ลูกค้าอยากได้เราจัดออกไปให้
ครับ ครับ อ๋อ
แต่ถ้าลูกค้าไม่มีสเปคเราก็จะเลือกแบบวางรถอะไร
ครับ
จะใช้เครื่องแบบไหน ใช้งานทุกวันไหม เราก็จัดของตามให้ที่ลูกค้าอยากได้
อืม
ประมาณนั้น ลูกค้าชอบขับทางไกลๆ มีกำลังหน่อยก็อาจจะเป็นแนะนำตัวนี้
ครับ
24
ครับ
ที่มาจาก Accord ตรงรุ่น เพราะเฟืองท้ายมันจะยานหน่อย ขับใช้งานต่างจังหวัดรอบจะไม่สูง วิ่งได้ top speed ได้เหมือนกัน
แล้วอย่างเกียร์5 speed กับ6 speed แล้วครับ
มาข้างในเลยครับ
อ่า มาเอาความรู้กันหน่อยวันนี้
เอาแบบ5 speed เนี่ยนะจะเป็นทรงนี้แต่นี่คือเราทำไว้ให้เผื่อลูกค้าครับที่ว่าจะวาง3ประตู
ครับ ผม อ่าฮะ อ่าครับ
ดูยังไง อันนี้เป็นตูดเกียร์ DD5 5 speed
ครับ
5 กับ 6 ดูตรงไหนดูตรงนี้ครับ ที่มันจะไม่มี
คาเต้
จะมี solenoid เพิ่มมาตัวหนึ่งอย่างนั้น
อ่าฮะ solenoid อย่างนี้
อย่างนี้เพิ่มมาคือ6 speed ทุกตัว
อ่าโอเค6 speed คือต้องมีนี่
มันไว้ทำอะไร มันไว้ทำอะไรมันไว้
ครับ
save เกียร์ระหว่างเกียร์6กับเกียร์ถอย
อ่าฮะอ๋อ
ครับ เพราะเวลาคุณเข้า6กับเกียร์ถอยมันดึงทางเดียวกัน
ใช่ใช่
ถ้าคุณดึงพลาด อาจจะแคลกเกียร์ถอยได้ ประมาณนี้มันเลยสร้างตรงนี้ไว้ให้ครับ
<laughs> อ๋อโอเคครับผม
เวลามีความเร็วเดินหน้าแล้วมันจะทำงาน
ครับ อืม
ให้คุณไม่สามารถดึงเลยจากเกียร์6ลงไปได้
อือหือ
แต่5 speed ไม่มี
อืม
เพราะว่าตำแหน่งเกียร์ถอยของ5 speed มันไกลอยู่แล้ว
อ๋อครับแล้วระหว่างเกียร์6 speed ฝาแดงกับฝาขาวล่ะครับ
ดูตัวนี้เป็นตัวอย่างครับนี่แต่หัวหมูนี่คือเป็น
ครับ
Accord นะครับ
อ่าครับ
ตูดเกียร์เป็นไฟ
ครับ
ต่างกันตรงไหน ถ้าเป็น Accord มันจะไม่มี speed ตรงนี้ครับ
speed sensor
DD5 6เกียร์เป็นอย่างไรครับ มี speed
อ่านี่ speed sensor อย่างนี้อย่างนี้
คือเป็น DD5 จะมีอย่างนี้ทุกตัว
ครับผม
เท่านั้น
อ๋อ
DD5 EP3 เท่านั้นที่จะมี
ครับ
speed อย่างนี้
อ่าฮะ
และ DD5 ที่มาจากญี่ปุ่นก็จะเป็น5 speed
ครับ
5 speed ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับแต่ไม่มีตัวนี้
ครับ แต่ไม่มี solenoid
ไม่มี solenoid
อ่านี่ solenoid
นี่คือ6 DD5
อ่าฮะโอเค
แล้วแบ่งแยกย่อยก็เป็น Accord Accord จะเป็นอย่างนี้
อือหือ
6 speed เหมือนกัน เห็นไหมครับ Accord จะไม่มี
อ๋อฮะ
solenoid speed ตรงนี้
อ
ตูดเกียร์เสื้อเกียร์จะคนละแบบ
ืม อือหืออือหือโอเคนี่ก็เป็นความรู้อีกหนึ่งอย่างนะที่หลายๆคนถามกันเข้ามานะครับผมเองก็ไม่ลึกเนี่ยแหละมาอย่างเงี้ยถึงจะรู้เรื่อง
ถาม ถามว่าใช้งานได้ไหม
ครับ
ใช้งานได้หมดครับ
อือหือ
อยู่ที่ว่าจัดของขึ้นไปแบบไหน
อ่าฮะ
คุณใช้กล่องอะไรก็สามารถวางได้หมดแล้วครับ
ครับ อืมเดี๋ยวนี้มันง่ายแล้วเนาะพี่เนาะ
มันไม่เหมือนเมื่อ10 ปี
เออเออเออ
10 ปีนั้นยังยากครับ แต่ตอนสมัยนี้
ใช่ใช่
หยิบไอ้นู่นชนไอ้นี่จับขึ้นได้หมด
ฮะ อืมอืม
โดยไม่ต้องซีเรียส
ฮะ โอ้
แท่นไม่มีสำเร็จมีขายสร้างได้ช่างไทยเก่ง
ที่นี่มีอ่ะ ฮะ คืออย่างรถแปลงเนี่ยอย่างพวกสมมติEG EK วาง K อย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวสมัยนี้แท่นเครื่องจีนหรือแท่นเครื่องอะไรก็แล้วแต่มันยังมีสำเร็จรูปเพลาล่ะครับ
ครับ เพลาเรามีทำไว้รอลูกค้า เพราะว่ารถลูกค้าแต่ละคันใช้ดุมไม่เหมือนกัน
อ่าครับ
ฐานล้อไม่เท่ากัน
ครับใช่
บางคนจะใช้32 บางคนจะใช้ 36 บางคนตุ๊กตากลาง
ครับ อืม
อาจจะเป็นของ DD5R
ครับ
บางคนอาจจะใช้ของ Accord เลยก็ได้ เพราะตอนนี้เราสร้างของเป็นแบบ
อ๋อ
Accord ออกไปให้
อือหือ
เพื่อให้ลูกค้าหรืออู่หรือช่างทำงานง่าย
ครับ ครับโอเคก็ประมาณนี้เลยแต่เอาง่ายๆเลยว่าสาย Honda เนี่ยต้องรู้จักพี่ยงใครที่หาของซิ่งของซิ่งมีเยอะไหมครับ
ถ้าเป็นแนวญี่ปุ่นพอมีครับ
แนวญี่ปุ่นพอมีใช่
ถ้าเกิดอเมริกาไม่มี
<laughs> นี่เลยนะ สำหรับวันนี้ผมอยากได้เครื่อง K ไปวางใน3ประตู
ครับ
โจทย์ของผมคืออยากได้ วางใน3ประตูแล้วก็ จะเซตเทอร์โบ
ได้
จะต้องเป็นเกียร์กี่ speed เครื่องตัวไหนดีครับพี่ยง
เอา A3
A3
6 speed เฟืองท้ายยันๆหน่อย
อือฮึ
เพื่อจะใช้ performance ของเทอร์โบเข้าไปในเครื่อง
ครับผม
เกียร์มันได้เดินได้ยาวๆ
ก็ถามเรื่องเฟืองท้ายนิดนึงเฟืองท้าย6
ครับ
speed เนี่ยอย่างฝาแดง DC5 EP3 เนี่ย
ครับ
อัตราทดเท่าไหร่ครับ
แบ่งเป็น2รุ่นก่อนครับ
ครับ
DC5 EP3 Final Drive เนี่ย 4.764
4.764 ครับผม
เราเรียกง่ายๆว่าเกียร์ฝาแดง 47 DC5 EP3
47 ครับ ครับ
ถ้า FD2R
ครับ
5.1
5.1ครับผม
เราปรับเป็น ให้มันง่ายๆครับผม
ครับผมครับผม 5.1 ก็จี๊ดอยู่เนาะและอย่างเกียร์ CL7 ล่ะครับ
5. CL7 Accord ถ้ามาจากประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับ
เป็น 4.7 มีเต็ด
อืม อือฮึ
DC5 EP3 ถ้าเป็นตระกูลฝาแดง
ครับ ครับ
มี LED มีเต้นมาจากโรงงานทุกตัวที่มาจากญี่ปุ่น
อ่าฮะ อืม ครับ
ครับ
อ๋อโอเค
เพราะ CL7 เนี่ยมันจะเหมือน DC5 กับ EP3
ครับ
แต่เฟืองเกียร์
ครับ
4 5 6 เหมือน
ครับ
FD2 ครับ
อ
อันนี้คือเกียร์ที่มาจากญี่ปุ่นนะเอากว้างๆก่อนมาจากญี่ปุ่น
๋อ อ่าฮะ อ่าอ่าอ่าอืม
ถ้ามาจากประเทศอื่นเยอะแยะหลากหลาย อันนี้ต้องไปผ่านับเอาเอง
โอเคโอ้อันนั้นก็ลึกไป
ครับ ลึกไป
<laughs> อันนั้นลึกไปโอเควันนี้พี่ยงอยากจะเสนอเครื่องตัวไหนให้ผม
ตัวหน้าดีกว่ามั้ง
ตัวหน้าตัวหน้า
BD3 เนี่ยตัวใหม่ๆเนี่ย
ไหนเอ่ย
ตัวนี้เลย LBD3
อือหือ
ปีท้ายๆแล้ว
ก็เครื่องดูใหม่เอี่ยมกิ๊กเลยเนาะปั๊บจะซื้อเครื่องตัวนี้ต้องดูที่อะไรบ้างครับ ต้องอย่างหลายคนที่เวลาแบบซื้อเครื่องมือสองต้องมาสตาร์ทฟังไหม ตัวเครื่องต้องดูที่อะไรบ้างดูไม่เป็น
ถ้าเป็นตัวเครื่องนี้ถ้ามาเป็นกล่องของมันเองจะติด immobilizer
ครับ ครับผม
มันไม่สามารถสตาร์ทจากกล่องมันเองได้
อ่าครับ
อาจจะมีกล่องพวกเป็นเกียร์ออโต้
ครับ
ที่ปิด immo แล้ว
อือหือ
มาขอสตาร์ทได้
อืม
แต่ว่าอาจจะทำงานได้ไม่เต็มระบบอาจจะเร่งแล้วติดติดวอดๆหน่อย
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะมันไม่เหมือนกล่องเกียร์กระปุกของเขา
อ๋อครับ
ประมาณนั้นถ้าระบบพวกนี้เดี๋ยวนี้ช่างไทยเก่ง
อ่าฮะ ครับ
ปิด immo ได้
ครับ
sync กุญแจ immo ใหม่ได้
อืม
ใน3ประตูก็สามารถทำได้โดยการที่
อ๋อ
sync immo แล้วสามารถต่อ
ฮะ
OBD
ครับ
เหมือนรถรุ่นใหม่ๆได้
อ๋ออย่างนี้ก็เท่ากับว่าปั๊บทำคอพวงมาลัยให้เป็นมี immo ที่เข้ากับตัวเครื่องก็ได้
ใส่ตรงนั้นก็ได้หรือจะไปวางไว้ตรงไหนก็ได้
อ๋อ
ดึงสายไฟไปวางไว้
แทบเป็น keyless ในตัวใกล้เคียงไหม หรือไม่เหมือนกัน
ถ้า keyless ยังแต่ส่วนใหญ่ก็ต้องมีดอกกุญแจกับวงแหวนที่ไว้สตาร์ท
ยังใช่ไหม อืมอืม ครับ อ่าครับ
ไว้อ่านสัญญาณกัน
อ๋อ
ถ้ามี 2ตัวนี้ไปเดินสายออกเข้ากล่องได้
อ่า และอย่างเครื่องตัวเนี้ยปั๊บเอาไปเนี่ย มีอะไรบ้างดีกว่าที่พี่ยงให้มา
เราจะเป็นชุดเพลา
ครับ
ตรงในรุ่นรถเราไปใส่อะไร
ครับ สามประตู
เพลาตรง3ประตู
เพาตรงสามประตู
ดุมคอม้าเป็น4 รู
B สี่รูครับ B16
เพลาตรง4รู
อ๋อ
แท่นสำเร็จถ้าไม่มีสั่งซื้อได้กับเรา
ครับ ครับ
ไปถึงขันน็อตแล้วขึ้นเลย
นี่ง่ายเลย
เอาไว้ง่ายวันเดียวเครื่องอยู่ในรถแน่นอน
อ๋อแท่นเครื่องปั๊บไม่มีเพลาก็เดี๋ยววันนี้เอาเพลาได้เพลากลับด้วยใช่ไหมครับแท่นเครื่องพี่ยงมีเลยไหมครับพรุ่งนี้เสร็จโอเคแล้วแท่นเครื่องนี่เป็นแท่นเครื่องซิ่งหรือว่าเป็นแท่นเครื่องลูกยางธรรมดา
ได้เพลากลับด้วยครับ เป็นลูกยางของปั๊บจะไปทำเทอร์โบใช่ไหมเป็นทาสปอร์ต
ใช่ครับ อืม
แต่ไม่ได้แท้
อ่าโอเค
แต่ว่าตรงกับเกียร์ที่เป็น Accord
อ่าครับผม
สามารถขันน็อตได้เลย
อ่าครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะไอ้แท่นเครื่องมันจะไปตรงกับ
DC5
DC5 ใช่โอเค
แต่ทุกคนก็ยังงงว่าแล้วจะใส่กันได้ยังไง
<laughs>
ยาก ความเร็วจะขึ้นไหม
ครับ
บอกว่าถ้าเกิดได้กล่องเกียร์ธรรมดา
ครับ
ความเร็วขึ้นหน้าปัดเดิมได้เลย
ก็คือว่ามันตรงรุ่นแหละคือมันเป็นเกียร์ธรรมดา
ธรรมดา
6 speed ตรงรุ่นอ่า ง่าย อย่างนี้ง่าย โอเคก็เดี๋ยว ไปดูกันต่อว่าผมจะทำยังไงกับมันต่อแต่ว่านี้เดี๋ยวไอ้ power นี่ปั๊บเอาออกได้ใช่ปะ
ได้ครับสามารถเปลี่ยนสามารถใส่เคจูนก็ได้หรือจะใส่เป็นลูกรอกเหมือนตัวญี่ปุ่นก็ได้
ก็ไปใส่เคจูนเนาะ ครับ ลูกรอกตัวญี่ปุ่นก็ได้
แล้วแต่เลยครับเปลี่ยนได้
อ่า
ไม่ยาก
นี่แหละมาที่เดียวเนี่ยแหละจบเลยวิจัยเรื่องปั๊มน้ำมันเครื่องกันต่อ
เดี๋ยวแป๊บนะครับเดี๋ยวเตรียมของ
<laughs>
อันนี้คือปั๊มฝาแดง ที่มาจากเครื่อง K24 นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ครับ
อายา
ได้ความรู้เยอะเลยวันนี้
นี่มันก็ อีกแบบหนึ่งที่ทำให้รอบมันขึ้นได้เร็ว
อ๋อรอบแวตขึ้นกว่าเดิม
เพราะว่า มันเบาขึ้น
อ่าครับผมอ่า
โคตรมูเล่เหมือนกันแรงดันปั๊มสร้างได้พอๆกัน
อืม
ถ้านอกเหนือจากนั้นก็จะมีอีกหลายสูตรแต่เราไม่พูดถึงเอาที่ง่ายๆพื้นๆ
อืม ครับ อ่า ง่ายๆก่อน อ่าโอเค
ครับผม
แล้วอย่างรถเทอร์โบอย่างของปั๊บนี่ปั๊บควรที่จะต้องเปลี่ยนอะไรก่อนไหมครับ คิดว่าแต่คือว่าหลักๆคือจะเริ่มจาก standard ไปก่อนนะคือผมจะยังไม่ใส่ซิ่งไปถึงโบ๊ะใส่เลย
พี่แนะนำปั๊บงี้ปั๊บเอาเครื่องเดิม
ครับ
standard
ครับ
วางในรถ
ครับ
ติดเครื่องวิ่งก่อน
อ่าโอเค
โดยยังไม่ต้องเซ็ตเทอร์โบ
อ่าครับผม
ไปขึ้น dyno ดู
ครับ
แฟดอีกหน่อย
ครับ
เพราะกล่องที่ให้ไป remap ได้
อืม
ไป map ดูก่อนเล่นๆขำๆเรียกพวกมาแบบ
ครับผม
ได้สักลงล้อสัก190 200 ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าได้ประมาณนี้เก็บ
ครับ
record ไว้
ครับ
ไปเซ็ตเทอร์โบ
อือหือ
ตอนที่เซ็ตเทอร์โบค่อยมาซื้อปั๊มเปลี่ยน
อืม
ขึ้นเขาเทอร์โบ
ครับ
อินเตอร์ไปเลือกทำให้เสร็จ
ครับ ครับ
แล้วจะใช้กล่องจูนหรือจะ remap อันนี้ปรึกษาคุณ
อืมอืม
remap อีกทีนึง
อ่าครับผม
แต่ถ้ากลัว remap แล้วมันยังไม่ละเอียด
ครับ
อาจจะใช้กล่องจูน
ครับ
เดี๋ยวนี้กล่องจูนมีหลายแบบหลายราคา
ใช่ยังไม่แพงแล้วด้วยเนาะ
โอ้มันมีให้เลือกหลายอย่างครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ได้เลยเดี๋ยว
อ่ะน้องก็เปิดเครื่องแล้วเดี๋ยวลองไปดู
เป็นความรู้ไป เอาให้
คร่าว
เปิดเครื่องให้ดู
ดูยังไงอ่ะ24 A3
อ่าครับดูยังไง
อันนี้เครื่องตัวที่ปั๊บจะเอา
ใช่แล้ว
นี่ครับประมาณนี้
ใสๆอยู่เลย
ดูยังไงครับ
ยังใสเลย
ดูที่พื้นของไอ้นี้ก็พอแล้ว
อืมอืม
มันยังขาวอยู่
ครับที่ตรงช่วงลินเนอร์ข้างล่างเนี่ย
รีเทนเนอร์ข้างล่างขอบไฟยังขาวอยู่
ลินเนอร์ข้างล่างเนี่ย อ่า
น้ำลงเมื่อตอนเปิดยกฝาครอบวาล์ว
ครับ สวยอยู่เลย
อ่ะง่ายๆดูไม่ล้างครับผม
ยังสวยเลยอันเนี้ยดูชัดเลยว่าสวยถ้าเกิดมันไม่สวยมันคือมันจะดำ
ถ้าดำปีๆก็มี ใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ฮะ ครับ
ครับผม
อืม
ประมาณนี้
ได้เลย
อยู่ข้างล่างนี่แหละเนี่ย
อืม
อ่ะยังใหม่อยู่
กิ้งกิ้งเลยแต่ก็อย่างว่าพี่ยงจะคัดเครื่องยนต์อยู่แล้วเวลาก่อนจะเอาเข้ามาขาย
ยังใหม่ ส่วนใหญ่ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยแหละซื้อซื้อกับพี่ยงเนี่ยชัวร์
นอกจากมันไม่มีจริงๆนั่นก็ว่ากันอีกเรื่องนึงครับ
<laughs> เออครับ
ครับ
โอเคได้วันนี้ก็ความรู้เยอะเลยไงเดี๋ยว เรียบร้อยครับพี่ยงก็เดี๋ยวฝากเอาขึ้นรถตู้เลยก็ได้ครับ
ได้ครับ ต้องเปิดดูบ้าง
วิทยายุทธ
ก็ต้องมีบ้างใช้มาเยอะ <laughs> เย็นๆหน่อย
ให้ดูไม่ได้ของงี้ มันมันเป็นฟาร์มลับ
ได้ อันนี้มันโอ้เบิกได้นะ M3
อย่างเงี้ยของญี่ปุ่นเนี่ยจะเบิกจะเวลาจะดูของในเว็บมันก็บอกไม่หมดเนาะพี่ยง
มันบอกครับแต่บางทีเราจะเข้าใจยาก
อ๋อ
เบิกได้เบอร์10
อือหือ
ตัวไม่กี่ตังค์
อืม
แต่ดูจากรหัสแล้วใช้ร่วมได้นะ
ครับ
ถ้าเบิกทั้งตัวใจความสำคัญตัวเนี้ยแพง
อ๋อฮะ
ตัวเนี้ยแพงเพราะตัวเนี้ยโดนแหวกถึงเมืองไทยน่าจะมีเกือบ 3,500 อยู่
โอเคก็ให้พี่ยงแนะนำว่าให้ไปลองหา Dimension ดูก่อน
Dimension แล้วมาลองย้ายดูก่อน
ครับผม
ใช้แค่เฟือง
โอเค
หรือไม่ ลองเบิกศูนย์ก็ได้ศูนย์ไทยขอแค่ตัวเนี้ย
อืม
ลองไป YSC หรือศูนย์ Honda ทั่วไปว่ามีตัวเนี้ย
ครับ
เบิกแยกไหม
โอเค
แล้วลองเบิกมาดูก่อน
โอเค
ถ้าตัวนี้ไม่ได้พังนะเบิกแค่ตัวนี้ได้
ครับ ได้ครับ
แล้วก็เอาอุปกรณ์เดิมย้ายให้ตัวนี้
โอเค ปัญหามีแค่นี้เองรถของแมทธิว <laughs> แท่นเกียร์ล่ะครับ แท่นอันนี้ต้องไปแปลงอะไรเยอะไหม
ไม่ต้อง
แล้วต้องทำไงครับ
ขันน็อตเข้าไปในรถอย่างเดียวครับ
ของครบ
ครบ
แล้วมีอะไรบ้างพี่ยงขออีกทีครับ
กล่องเครื่องครับที่เป็น
กล่อง
MT
ครับผม
ดูตรงนี้
ครับ
MT จะไม่มีช่องนี้
ครับ
ถ้าออโต้จะมีครบทุกช่อง
ครับ
O2 sensor ครับ2ตัวครับ
ครับผม ครับ
กล่อง อ่านสัญญาณคันเร่งจะมีทั้งหมด2ใบ
ครับ อ่า
ครับที่ใช้กล่องเดิม
ครับผม
คันเกียร์สายครับ
ครับคันเกียร์แล้วก็สาย
เพลาตรงรุ่น
ครับ
32นะ Body EG
ครับ ครับ
แล้วก็หูแท่นเครื่องหน้าแบบเรียบ
อืม
มันดียังไง
อืมครับผม
มันสามารถไปใส่กับแท่นเครื่องฮาร์สปอร์ตได้เลยเพราะของเดิมหน้าตาจะเป็นอย่างนั้นมันจะสูงต่ำไม่เท่ากันเห็นไหม
อย่างนี้ สูงต่ำครับใช่ใช่
แต่แท่นเครื่องฮาร์สปอร์ตที่ทำมามันจะเรียบ
ครับ
เอาตรงนี้สามารถใส่ได้เลยแล้วก็ยึดแท่นฮาร์สปอร์ตได้
อืม อ่าโอเค
ครับโดยไม่ต้องแปลงนั่นแหละ
โอเคครบ
ครบ
ได้เสียตังค์ ยกขึ้นรถตู้ได้เลย <laughs>